สวัสดีครับผมอยู่กับเราช่องสีดอทองคูณวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับผม นี่ดูเด็กชายไพรวัลย์นิดหนึ่งก่อนนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็ น้องน้ำฝนเรามาถึงแล้วนะครับผมกับพี่ สังทองนะครับผมนี่ครับสวัสดีครับพี่ควานครับผม นี่อันนี้มาถึงเมื่อกี้นะครับ
มาถึงครับผม
มาประมาณกี่โมงครับออกมา <laughs> นี่ครับอันนี้ก็จะพามาดูนะครับนี่คือน้องน้ำฝนของเรานะครับผม นะครับ โอ้โหดูครับ ไม่เจอกันนานนะเนี่ยไม่เจอกับผมประมาณ4 ปีได้แล้วนะครับผม4 ปีกว่าได้แล้วนะครับผมนี่ครับ ก็ตั้งแต่เขาไปก็ไม่ได้ไปหาเลยนะครับผม ก็ไม่มีโอกาสได้ไปกับเขานะครับเพราะว่าเวลาว่างไม่ตรงกับพี่เจมส์นะครับเวลาพี่เจมส์ไปก็ผมเรียนนะครับผม นี่ครับดูครับเขายัง น่ารักเหมือนเดิมนะครับผมนี่ก็เป็นลูกของ พ่อเป๊ปซี่นะครับผม อันนี้ก็หากมีเสียงลมเข้าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ นี่ครับอันนี้ก็ พามาดูการเอาช้างลงนะครับผม นี่น้องน้ำฝนถึงบ้านแล้ว นี่ฝั่งนู้นก็เป็น พี่สังทองนะครับผมเอกนะครับผม ช้างพี่น้องกันนะครับอันนี้ก็ เป็นลุงผมนะครับผม ก็ครอบครัวด้วยกันนะครับผม
ผมจำบ้านผิด นึกว่าเจมยกบ้านใหม่แล้ว
ดูบักเฮิบเรา มีเพื่อนมาอีกแล้วมีเพื่อนมาอีกแล้วมีพี่มาหาแล้ว อันนี้ก็เป็นพี่ของเด็กชายไพวันนะครับผม นี่ น้องน้ำฝน ครับ โอ้โห ลมแรงมากเลยนะครับผมเช้านี้ถ้ามีลมแรงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมถ้ามีลมเข้านะครับ ส่วนเด็กชายขวัญเงินเราเอาไป ผูกไว้ฝั่งนู้นนะครับผมนู่นเลย นี่เราก็ เอาลงรถนะครับ เขาก็ไม่โยกเท่าไหร่นะครับผมนี่ครับ นี่ก็รุ่นคราวเดียวกันกับเด็กชายขวัญแล้วก็ เด็กชายบัวบานนะครับผม นี่ นะครับ นี่ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผม ดูโยกนะครับ ทำไมสูงขึ้นมากจังเลยเนี่ยเราเนี่ย ไอเด็กชายไพวันเรามาสกิดซะด้วยดินเต็มหลังเลย อะไรเนี่ยไม่คุยด้วยมีงอนนะเนี่ย <laughs> ไม่อยู่ใกล้ดีกว่าเดี๋ยวดินเต็มตัวอีกนะครับผมเดี๋ยวได้อาบน้ำอีกรอบนะครับผม
ไม่แต่อย่ายกให้ควานเขานั่นเขาอยู่ใกล้ๆช้างเขาเหรอ
ครับ
แต่ว่าแม่ยก ให้ข้างๆนะ
มาด้วยกันสองเชือกนะครับผม
มันขาดนะพี่
ช้าง พี่น้องกันนะครับผม
ทำนี้มันก็ไปกิน เลยยกให้เขาอยู่ใกล้ๆข้าง
ได้ดูอะไรใกล้ๆเลย
กินยาเขากินต้นกล้วยเขาไม่รู้แล้วอยู่ใครเนาะ
นี่ก็เป็นน้องน้ำฝนเองนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปลงทุ่งนานะ แต่เราดูก่อนว่าจะคุ้นชินสถานที่เร็วหรือเปล่านะครับผม ครับโอ้อยากลงแล้วอยากลงแล้วคิดถึงบ้านแล้ว โอ้โหไพวันเราร้องด้วยนะครับผม ครับ ลงง่ายนะเนี่ยดูจากสถานการณ์แล้ว
แต่เขาไม่เคยขึ้นรถอะเนาะ ตัวนี้ไม่เคยเดินเล่เด้ ขึ้นไว้ยังว่าไปลง
ถามแล้ว
ดูดมกลิ่นควานนะครับคิดถึงพี่เจมส์แล้วนะเนี่ย วันนี้ผิดปกตินะครับผมไม่ร้องนะครับทุกครั้งเห็นนี่ร้องเลยนะครับ วันนี้ไม่ร้องนะครับจะลงแล้วจะลงแล้ว
ไม่ได้จอดนอนเลย โอ้ยผมไม่รอดเรื่องผมสิ
อ๋อ
ช้าบ้างเร็วบ้าง
นะครับ ให้ดูนะครับนี่บรรยากาศยามเช้าช้างมาถึงพอดีก็นี่ก็ ถึงเร็วมากเลยนะครับผมนี่นะครับ ดูนะครับอันนี้งาเอกนะครับผมงายาวกว่า เด็กชายขวัญเราอีกนะเนี่ย เป็นงาเอกนะครับผม นี่ก็เป็น พี่น้องด้วยกันนะครับผมใส่เสื้อทหารนะครับ ดูรถคันแรงนะครับผมรถขนหญ้าของเรานะครับผม
รถบัวต้องตีกลับมาเลยรถบัว
โอ้ลงมาอีกแล้ว ลมแรงมากเลยนะเนี่ย ลมแรงมากฝั่งนู้นก็เป็นพี่ทองคูณนะครับผม ลมก็จะเข้ากล้องด้วยนะเนี่ย หากมีเสียงรบกวนก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมก็พูดดังมากเลยนะเนี่ยแต่ลมมันแรงกว่านะครับผมโอ้โห มาทีเดียวมาแบบนี้เลยเหรอเนี่ยลมเนี่ย น้องน้ำฝนเรา เดี๋ยวจะพาไปหาพี่ขวัญด้วยนะเนี่ย หาเด็กชายขวัญนะครับผมสองเชือกเขานะครับเพื่อนซีกันนะครับผมแต่ก่อน ก็ไปรับฝรั่งด้วยกันนะครับผม ดูครับ อยากลงแล้วอยากลงแล้ว ถึงบ้านแล้ว อย่าวิ่งนะ ครับ ลงง่ายไหมครับลงง่ายมากเลยครับผม นี่มีการ ส่วนพี่สังทองเราไปลงอีกที่นะครับผมลงคนละบ้านนะครับผม นี่สไลเดอร์ลงด้วยนะเนี่ย นี่ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วครับ ถึงบ้านแล้วโอ้สูงมากเลยนะเนี่ย นี่ก็เป็น อันนั้นนะครับผมเรียกขวัญช้างนะครับผมอ้าวจะ กินข้าวแล้วเนี่ย ลมแรงด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวนะครับขอโทษขออภัยนะครับ ถึงบ้านแล้วโอ้โอ้โอ้จะขอกินอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> นะครับอยู่บ้านแล้วนะครับผมอยู่กับพี่ ทองคูณแล้วก็น้องขวัญเงินนะครับผมแล้วก็เป็นเพื่อนเด็กชายไพวันด้วยนะครับผมโอ้โหโอ้โอ้โอ้เด็กชายไพวันรู้จักพี่ไหมเนี่ยพี่เจ้านั้นเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่
แม่มันละโซน่ะ มามาตามมา
อู้ มันจะสูงกว่าพี่ขวัญเรานะเนี่ย ไอ้ปืนเลือดเทวะเหลือม เดี๋ยวเราจะเอาเด็กชายขวัญมาเทียบดูนะครับมาวัดดูนะครับ ว่าตัวไหนจะสูงกว่าแต่ผมว่าน้องน้ำฝนน่าจะสูงกว่านะเนี่ย
แต่ฟันเงินนี่คือ
เป็นที่2 เดือนนะครับ แต่อันนี้คือเขาเป็นช้างพังนะครับผม ดูหุ่นนะครับ เนื้อหนังเหมือนพ่อเลยนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จำกันได้ไหมเนี่ย เอาดูมองจำกันได้ไหม นี่ไม่เจอกันนานนะครับผมยังน่ารักเหมือนเดิมเลย พอเจอก็ได้อยู่ด้วยกันเลยนะเนี่ยเราเนี่ย ดูครับ เฮ้ย นิ่งมากเลยครับดูขนาดเขานะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นลูกของพ่อเป๊ปซี่นะครับผมพายเป๊ปซี่นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวว่างๆพาไปหาพ่อบ้างนะครับผม ไปเล่นกับพ่อสักหน่อยแต่ตอนนี้ก็ให้เขาคุ้นชินสถานที่ก่อนนะครับผมเพราะว่าเขาไม่คุ้นชินนะครับผม เอาอันนั้นเป็นไรเนี่ยเด็กชายไพวันเป็นไรเนี่ยฮะเจอพี่ร้องตามพี่เหรอ นี่นู่น เด็กชายขวัญเงินของเรานะครับผมเห็นไหมครับ นู่นรู้ยังเนี่ยว่าเพื่อนมาเนี่ยโอ้ยเดินกินเช่เลยนะครับผม เฮ้ย นี่ครับ หางลากดินเลยนะครับผมนี่โยกไปโยกมา
คนละฝั่ง แค่แม่น้ำมูลกั้ง
ครับ คลิปนี้เราก็น่าจะแจกลากันเพียงเท่านี้นะครับผมก็จะอัปเดตอาการน้อง น้ำฝนให้ดูเรื่อยๆนะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ